เรื่องตำรวจเขาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานยิ่งที่เป็นขาตำรวจจะชอบมากเราก็ใช้แบบอย่างของหลวงพ่อมีสติพยายามทำใจให้มันนิ่งๆใสๆไม่ตอบโต้ทำให้เราใจเย็นขึ้น ฝึกตำรวจจะต้องมีระเบียบวินัยคน100 คนจะต้องพร้อมเพรียงตบเท้าพร้อมกันวิ่งพร้อมกันแล้วก็ตากแดดตากฝนแล้วแต่ครูฝึกถ้าใครทำผิดแค่คนเดียวเขาก็ทำโทษทั้งกองร้อย มีโอกาสได้ไปบวชเฉลิมพระเกียรติที่วัดพระธรรมกายก็เป็นความลำบากอีกแบบหนึ่งฝึกความอดทนการอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะอยู่ร่วมกันแบบสันติรักษากายวาจาใจแสดงออกให้มันดีในเพศสมณะถึงแม้เวลาจะไม่มากแต่ก็ถือว่าได้เยอะ ตอนนั้นวัดมีเรื่องโอ้โหหนังสือพิมพ์โทรทัศน์เกือบทุกช่องแต่ละวันนี่มีแต่ข่าววัดเขาก็ขุดมาหมดคือตอนนั้นย้ายมาอยู่ที่ขอนแก่นเป็นนายตำรวจร้อยโทผู้หมวดไปวัดพระธรรมกายใช่ไหมโอ้นี่วัดเป็นข่าวไปดูไหมนี่ไม่ดีนะต้องเลิกไปซะลูกน้องแล้วก็ผู้บังคับบัญชาแนะนำให้เราเลิกเราก็ไม่ใช่นะผมไปผมก็ไม่เห็นอะไรผิดปกติหรือว่าเป็นอย่างที่สื่อมวลชนเขาว่านักข่าวเขาว่ามาเราก็มั่นใจอยู่ แม้ว่าเราจะหวั่นไหวจากคำพูดของชาวบ้านจากลูกน้องบางคนก็มีพูดแซวด้วยนะไปพูดหน้าแถวเขาก็จะธรรมกายธรรมกายอย่างเงี้ยคล้ายๆกับบูลลี่เราก็เฉยแล้วก็ปล่อยวางเรามั่นใจว่าครูบาอาจารย์พูดได้ชัดเจนขนาดนี้แล้วก็ปฏิบัติตั้งใจสอนลูกหลานที่สำคัญคือหลวงพ่อจะนิ่งมากถ้าเป็นที่อื่นนะถูกโจมตีเป็นปีแบบนี้เรียบร้อยหมดแล้วเราก็เห็นว่าโอ้ไม่ธรรมดา เราเชื่อมั่นอยู่แล้วแหละท่านบริสุทธิ์ใจแต่ว่าท่านจะโดนกระทำที่มันหนักมากถ้าเทียบพระสายอื่นหรือวัดอื่นไม่มีวัดไหนที่จะโดนหนักขนาดนี้สื่อก็ประโคมจากเล็กๆก็มาขยายให้ใหญ่โตส่วนใหญ่ก็จะเชื่อสื่อแต่เราจะไปโต้เขาก็โต้ไม่ได้เพราะว่ามันข่าวแรงถ้าเป็นของจริงจริงๆอย่างที่คุณยายว่าจะสู้กับพวกนี้ได้ไหมจะโดนไม่โดนวัดบารมีสุดท้ายก็ค่อยๆผ่านพ้นมา มีคำคำหนึ่งที่หลวงพ่อท่านสอนลูกศิษย์ไม่สู้ไม่หนีทำดีเรื่อยไป
ส่วนคนทำความดีเราก็ทำไปปัญหามีก็แก้ไปงานสร้างบารมีเราก็ทำไปบุญก็สร้างธรรมะเราก็นั่งก็หลวงปู่คุณยายท่านสอนมาอย่างนี้เราก็ทำตามนี้อย่างนี้ไงก็ทำกันไปเรื่อยๆนี่นะจนกระทั่งวันนี้ครูผู้ใหญ่ก็ยังงงๆแล้วก็ไม่ได้แสวงหามันเป็นอย่างไรก็รู้แต่เพียงว่านี่มันเป็นวิบากกรรมของเราแล้วก็ลืมมันไปซะก็ลืมมันไปก็ไม่ได้สนใจแล้วมันก็ยังมุ่งทำสิ่งที่ตั้งใจจะทำเนี่ยก็เดินหน้าต่อไปนี่จนกว่าภารกิจนี้จะได้บรรลุเป้าหมายให้ทุกคนได้เข้าถึงธรรมกายธรรมกายขยายไปทั่วโลกให้ทุกคนก็ได้มีความสุขในการเข้าถึงธรรมกายมีพระรัตนตรัยในตัวเป็นที่พึ่งโดยไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ก็ทำกันไปอย่างนี้เพราะฉะนั้นใครกังวลในครูไม่ใหญ่เนี่ยโปรดเถิดดวงใจ
เราก็สังเกตวันไหนท่านจะอดไม่ได้ท่านจะตอบโต้ก็ไม่เห็นทำบุญกันตามปกติคนก็ยังเยอะเหมือนเดิมไม่ได้มาจ้องที่จะต่อสู้ตอบโต้กับทำไปตามปกติเหมือนกับที่เคยทำก็เลยโอ้ไม่ธรรมดา เรื่องตำรวจเขาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานว่าตำรวจอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นยิ่งเป็นข่าวตำรวจจะชอบมากเราก็ใช้แบบอย่างของหลวงพ่อมีสติพยายามทำใจให้มันนิ่งๆใสๆไม่ตอบโต้ซึ่งเราก็ได้ตรงนี้แหละมาทำให้เราใจเย็นขึ้นนิ่งขึ้นก็ได้แบบอย่างที่ดีตรงนี้มาใช้ในการทนกับแรงวิพากษ์วิจารณ์ขนาดหลวงพ่อโดนขนาดนั้นหนักขนาดนั้นท่านยังทนได้นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวเราประทับใจตรงนี้มากแล้วก็นำมาใช้ในชีวิตการทำงานของการเป็นตำรวจ จังหวัดต่างๆเขาก็จะมีศูนย์กัลยาณมิตรมีที่เยอะๆคล้ายๆวัดสาขาในใจเราก็คิดอยากจะถวายที่มรดกจากคุณพ่อให้กับทางวัดเพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณปู่คุณพ่อซึ่งท่านเสียไปเราก็อยากตอบแทนท่านด้วยการมอบที่ดินให้พระศาสนาเขาว่าได้บุญเยอะพระอาจารย์ท่านก็มาดูนะท่านก็ชอบเพราะว่าด้านหลังจะเป็นภูเขาติดทุ่งนา20 ไร่ถือว่าเยอะ ก็คุยกับแม่บ้านเขาก็อยากถวายเหมือนกันก็ไม่เสียดายละถวายก็ถวายทำเป็นศูนย์กัลยาณมิตรจังหวัดหนองบัวลำพูก็ดีใจแล้วแต่ก่อนเราไปมันมีแต่ความเงียบเหงามีแต่ป่ารกทึบคนชอบไปเล่นการพนันเล่นไพ่เล่นไฮโลไม่มีประโยชน์แต่เราไปตอนนี้มันจะมีความสุขเพราะว่ามันจะมีทำบุญทำกุศลของทั้งจังหวัดทำกิจกรรมของวัดพระธรรมกายเช่นบวชธรรมเนรภาคฤดูร้อนแล้วก็บวชพระภิกษุก่อนเข้าพรรษาก็จะมีพระมาบวชเยอะๆเรื่อยๆไปทุกครั้งก็มีความสุขทุกครั้งว่าเราคิดไม่ผิดแล้วล่ะที่เราได้ถวายที่นี้ให้กับพระศาสนา คำสอนของหลวงพ่อธรรมะหลวงพ่อทัตตะคุณยายอาจารย์เป็นแบบอย่างที่ดียิ่งในการทำงานโดยเฉพาะเป็นแนวทางในการสร้างบารมีซึ่งเราได้เรียนรู้ว่าเราต้องเวียนว่ายตายเกิดในโลกนับภพนับชาติไปทั่วให้เราสร้างบารมียิ่งยิ่งขึ้นไปกราบขอบพระคุณหลวงพ่อธรรมะหลวงพ่อทัตตะคุณยายเป็นอย่างสูงยิ่งครับ